ตัวรู้ที่ไม่ทำอะไร กับตัวที่ทำอะไรไม่ใช่ตัวรู้ หัดสังเกตให้เป็นด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวรู้ตัวรู้ที่เป็นผู้รู้จริงๆที่ไม่ได้ทำอะไรกับอารมณ์เลย เป็นอย่างไร กับภาวะของตัวอารมณ์ที่มันทำอยู่เรื่อยๆตัวเคลื่อนไหวก็ดีตัวไม่ใช่เคลื่อนไหวก็ดีที่มันทำตัวเองอยู่เรื่อยๆ ที่มันเป็นตัวอารมณ์ คอยแยกคอยดักสังเกต ความแตกต่างมันให้ชัด เพราะมันจะมีผลต่อการภาวนาใน ช่วงต่อไป เราภาวนาเราทำดูซิว่าไอ้ตัวทำอะไรไม่ใช่ตัวรู้ แม้แต่ตัวเคลื่อนไหวที่กำลังทำอยู่เนี่ย ไม่ใช่ตัวรู้นะ แต่ตัวรู้จริงๆเขาจะทำหน้าที่รู้การทำ ของสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอเสมอ ฝากไปด้วยนะ ค่อยๆสังเกตทำการบ้านให้ไป เราจะเห็นเนี่ยเดี๋ยวก็ง่วงมาทำให้เราเห็นแล้ว ตัวรู้ง่วงก็จะทำหน้าที่รู้ แล้ววิธีออกจากการกระทำก็คือรู้การกระทำนั่นแหละ รู้การกระทำนั่นแหละจิตมันจะออกมา มันตรงๆนะไม่ซับซ้อน พวกเราก็ลองตั้งใจทำไปนะ ใครที่ เบื่อก็จะเห็นเบื่อมันกำลังมาทำอยู่แล้วก็มีตัวรู้ที่รู้ความเบื่อ เคลื่อนไหวเกิดขึ้นก็เห็นตัวเคลื่อนที่กำลังทำอยู่แล้วก็มีตัวรู้ที่รู้การเคลื่อน อยู่เรื่อยๆ หลังจากเราผ่าน การฝึก รู้กับเคลื่อนไหวมาระยะหนึ่ง แล้ว บ่มเพาะให้รู้ ให้เอาตัวเคลื่อนไหวเป็นตัวกระจก เพื่อจะเห็นการรู้เคลื่อนไหว ตอนนี้เราจะเอาตัวที่ทำอะไรที่มันทำอะไรเป็นกระจก ให้เห็นตัวรู้ ที่ไม่ได้ทำอะไร แต่เฝ้าดูการกระทำของสิ่งต่างๆอยู่โดยทั่วไป ตลอดเวลานะ ถ้าคนไหนยังไม่ชัดเจน ก็กลับไปทบทวน รู้กับสภาวะเก่ารู้กับเคลื่อนไหวไปก่อนเอามีกำลังแล้วก็หัดดูสลับไปสลับมาอย่างนี้นะ เพื่อให้เขา ไม่หลงเส้นทาง ไม่หลงเส้นทางในการฝึก คนไหนที่ว่าชัดเจนกับตรงนี้แล้ว รู้ชัดเจนกับเคลื่อนไหวชัดเจนแล้วก็มาดูซิว่า เคลื่อนไหวที่มันทำอะไรอยู่มันทำการเคลื่อนอยู่แล้วก็มีภาวะรู้ที่มันรู้นิ่งๆไม่ได้แทรกแซงการเคลื่อนใดๆปล่อยให้การเคลื่อนเกิดขึ้น แล้วก็ หายไปเองมัน คอยดักนะ เอาให้มันชัดให้มันแจ้งในใจ ฟังเข้าใจ คิดเข้าใจถามเข้าใจ แต่ว่าทำให้มันแจ้งในใจให้มันประจักษ์แจ้งในใจ ต้องใช้การ ทำซ้ำๆ ทำกิจกรรมนั้นซ้ำๆบ่อยๆติดตาม ความรู้สึกแบบนี้บ่อยๆ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเข้าใจเอง มันจะได้เป็นความรู้ของเราเอง มันจะได้เป็นความรู้ของเราเอง ที่เรารู้จากการภาวนา ไม่ได้รู้จากความรู้ของคนอื่นนะ มันทำให้จิตเราเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นความรู้จากการฟังคนอื่น ถามเข้าใจจากคนอื่นมันยังไม่เป็นความรู้ในจิตในใจล่ะ มันก็ยังไม่แน่ใจ เป็นการทำความเพียร ที่จะขยันอยู่กับภาวะแบบนี้ ซ้ำๆเรื่อยๆเนืองๆต่อเนื่องเนี่ยมันจะสร้างภาวะของกำลังของสมาธิ ไม่สัดสายไปเรื่องอื่นเรื่องอื่นมีเยอะแยะแต่เราไม่สัดสาย เราตั้งใจสังเกตสองเรื่องนี้รู้ นะภาวะ รู้นิ่ง รับนิ่งนิ่งรู้นิ่งนิ่ง เห็นนิ่งนิ่ง กับ รับเฉยๆรู้เฉยๆเห็นเฉยๆกับรับไม่ทำอะไร รู้ไม่ทำอะไรเห็นก็ไม่ทำอะไรเนี่ยภาวะเนี่ย มันจะซ่อนอยู่นะ ภาวะของ การปรุงแต่งก็จะมีการ ทำอยู่เรื่อยๆ มันสงบมาก็ทำการรักษามันฟุ้งซ่านมาก็ทำการกำจัด แต่จะเป็นภาวะรู้จริงๆจะไม่มีพฤติกรรมเหล่านั้น คอยดูให้ดีนะ